ในการพูดกับผู้บวชใหม่วันนี้ผมจะกล่าวโดยหัวข้อว่า ความเข้าใจผิด เกี่ยวกับเคร่ง หรือไม่เคร่ง เรื่องเคร่งไม่เคร่งนี่ก็เป็นปัญหามาก ทั้งทางตัวหนังสือ หรือตัวการปฏิบัติ ทั้งในวัดและนอกวัด มีความเข้าใจผิดแล้วก็ซัดกันไปซัดกันมา ระหว่างคนที่บวชกับคนที่ไม่บวช หรือมากที่สุดแต่ระหว่าง คนที่บวช ด้วยกัน แล้ว ขอคิดดูดีว่าการทะเลาะวิวาทกัน การอิจฉาริษยากันเนี่ยก็มีส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งที่มาจาก ความเคร่ง หรือไม่เคร่ง พวกที่ไม่เคร่งก็ หาเรื่องที่จะปัดแข้งปัดขาพวกที่เคร่ง พวกที่เคร่ง มันก็ดูหมิ่นดูถูกคนที่ไม่เคร่ง มันก็เลยเลวกันทั้งสองพวก พอจะมองเห็นได้ไม่ยาก ที่มันจะนำมาเป็นความเลวด้วยกันทั้งสองพวกทั้งพวกที่เคร่งและพวกไม่เคร่งนี่หมายความมันทำไม่ถูก เกี่ยวกับเรื่องเคร่งหรือเรื่องไม่เคร่งนั่นเอง นี่คำนี้เชื่อมันเป็นปัญหาในทางคำพูดนั่นก็หมายความว่า คำว่าเคร่งนี่มันดีหรือไม่ดี นี่ก็คงจะตอบยาก คำว่าเคร่งนี่มันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนี่ก็ยิ่งตอบยากมากขึ้นไปอีก ยังมีคำถามอื่นที่ทำให้ตอบยากมากยิ่งขึ้นไปอีก นี่ก็เพราะเหตุว่าภาษามันสับปรับ ภาษาพูดของคนมันสับปรับมันดิ้นได้มันกำกวม เดี๋ยวก็ด่าคนเคร่งเดี๋ยวก็ด่าคนไม่เคร่ง ในความหมายที่มันต่างกัน นั่นขอให้เข้าใจ ไว้ให้ดีในเรื่องนี้อย่าให้เกิดปัญหา ขึ้นมาเกี่ยวกับความเคร่ง หรือความไม่เคร่ง ปัญหาเรื่องบวช ก็มีทีหนึ่งแล้วปัญหาเรื่องเรียน หรือไม่เรียนก็มีทีหนึ่งแล้วปัญหาเรื่อง กิจ การงานอดิเรกนี่ก็มี ทีเดียวนี่ก็มาถึงใน เรื่องเคร่ง หรือไม่เคร่ง เกี่ยวกับการปฏิบัติ กำลังเป็นปัญหา ที่ร้ายกาจ อยู่ข้อหนึ่งด้วยเหมือนกัน อย่างที่ได้พูดนั่นแล้ว ว่า มันทำให้เกิดการ กระทบกระทั่งเสียดสีกันหรือว่าด้วย ถ้อยคำที่เหมือนกับหอก แทงกัน ก็มาจากเรื่องเคร่งหรือไม่เคร่งนี่เป็นส่วนใหญ่ ท่านเมื่อมองเห็นว่ามันเข้าใจผิดกันทั้งคู่ มันก็เลยน่าเวทนาสงสาร มันควรจะได้พูดกันเสียที แม้ว่าเราจะมองออกไปนอกวัด คือไม่เกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติในทางศาสนามันก็ยังมี การพูดถึงคำว่าเคร่งเคร่งครัดหรือไม่เคร่งครัด กันอยู่ทั่วไป ในโลกนี้ ก็เรียกว่าเป็นปัญหาทั่วไป ในโลกก็ได้ นี่ถ้าว่าเราจะ ทำความแจ่มแจ้งให้มันแน่นอนเด็ดขาดลงไปเกี่ยวกับปัญหา ซึ่งเป็นปัญหาทั้งหลายในโลกนี้แล้วก็ขอให้นึกถึงคำ ที่สำคัญที่สุดอยู่สองคำ คือคำว่ามิจฉาทิฏฐิ กับคำว่าสัมมาทิฏฐิ ถ้าไม่เคยได้ยินไม่เคยสนใจขอให้สนใจเป็นพิเศษด้วย เพราะความเสื่อมเสียทั้งหลายมีมาจากมิจฉาทิฏฐิ การเจริญด้วยประโยชน์นี่มันมาจาก สัมมาทิฏฐิ ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ไม่มีทางที่จะเอาตัวรอดได้ ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิก็เอาตัวรอดได้ทุกอย่างทุกประการ อย่างที่มีพระพุทธภาษิต หรือภาษิต ทั่วไป ว่า บุคคลล่วงพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ เพราะสมาทานสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิสมาทานา สัพพังทุกขังอุปัจจคุง นี่ก็ต้องดูกันที่นี่ ว่าสิ่งที่กระทำ นั่นกระทำไปด้วยมิจฉาทิฏฐิหรือว่าด้วยสัมมาทิฏฐิ เราจะพบว่าไอ้สิ่งที่เรียกชื่ออย่างเดียวกันนะเกิดแตกแยกกันออกเป็น สองฝ่ายอย่างตรงกันข้าม ได้ทันที การบวช ด้วยงมงายเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันก็ต่างกันข้ามกับการบวชด้วยสัมมาทิฏฐิ การศึกษาเล่าเรียน โดยตรง ก็มีได้ด้วยสัมมาทิฏฐิด้วยมิจฉาทิฏฐิ กระทั่งบัดนี้มาพูดกันถึงเรื่องความเคร่ง หรือไม่เคร่ง ก็มันสำคัญอยู่ที่ว่ามันทำไปด้วยอะไร ด้วยสัมมาทิฏฐิหรือด้วยมิจฉาทิฏฐิ เคร่ง คำเดียวกัน แต่เคร่งโดยมิจฉาทิฏฐิมันเป็นอย่างไร ถ้าเคร่งด้วยสัมมาทิฏฐิแล้วมันเป็นอย่างไร หรือถ้ากล่าวอย่างหนึ่งก็กล่าวได้เลยไปถึงกับว่า ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วมันจะเหนือเคร่งไม่เคร่งไปเสียทั้งหมดเลย คือมันอยู่เหนือไปหมด ทุกปัญหาเลยอย่างนี้ก็มี แล้วทีนี้เราจะ วินิจฉัยกันดูทีละคำ ในระหว่างคำว่าเคร่งกับคำว่าไม่เคร่ง พูดถึงคำว่าเคร่งก่อน ถ้าเคร่งด้วยมิจฉาทิฏฐิ นี่มันจะเป็นเคร่ง ขึ้นมา หลายอย่างหลายชนิดทีเดียว มิจฉาทิฏฐิคือความเข้าใจผิดความเห็นผิดความรู้ผิดความเชื่อผิด ไปเคร่งขึ้นด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ มันก็ออกมาหลายแบบหลายรูปด้วยกัน เช่น มันอยากอวด มิจฉาทิฏฐิก็ทำให้อยากอวด มันก็มี การเคร่งขึ้นมาก็อยากอวด แล้วก็เลยไปถึงขนาดว่าเคร่งครัดก็ได้ เคร่งยังไม่พอแล้วยังครัดอีกเคร่งครัด นี่มันมีได้ในความอยากอวด เราจึงเห็นในคนอยากอวดนี่ทำอะไรเคร่งครัด ที่แสดงออกมาทางกายทางวาจาหรือทางวัตถุสิ่งของต่างๆมันก็ทำเคร่งและ ไปได้ไกลจนถึงกับเคร่งครัด เดิมหน้ามิจฉาทิฏฐิแล้วก็เป็นอันว่า มันเป็นเรื่องไม่สำเร็จประโยชน์ ว่าเคร่งอวดคน ซึ่งเป็นกันโดยมาก ในหมู่ผู้บวชแล้ว อาจจะเตลิดเปิด เลยไปถึงครูบาอาจารย์ ที่มันเคร่งเพราะว่าจะอวดอย่างนี้ก็มี มันถัดไปอีกมันก็เคร่งเพราะว่ามันงมงาย มันมีความงมงาย มันเชื่ออย่างงมงายหรือมันถือกันมาอย่างงมงายมันแตกตื่นกันมาอย่างงมงาย อย่างนี้มันก็เคร่งครัดได้ เคร่งจนถึงกับเคร่งครัดได้เหมือนกันมันมีความงมงาย ถ้ามันเป็น เรื่องที่กว้างออกไป มันก็เล็งไปถึงการกระทำที่ทำตน ให้ ได้รับความทุกข์หรือความลำบาก ที่เรียกกันว่า อัตตกิลมัฏฐานุโยค อัตตกิลมัฏฐานุโยคทำตนให้ประกอบการกระทำที่ทำตนให้ลำบาก มันเกิดมี การกระทำแม้ไม่ใช่อวดคนแต่มันงมงาย ชนิดที่เป็นการทรมานตน โดยไม่ได้รับประโยชน์อะไร อย่างที่พระพุทธองค์ตรัสว่าอนัริโยอนัตถสันติโต ไม่ใช่ของประเสริฐไม่ใช่ของประกอบด้วยประโยชน์อะไร นี่มันเคร่งครัดด้วยความงมงาย ก็อยู่ในพวกมิจฉาทิฏฐิด้วยเหมือนกัน